Cool down ครับ cool down เหงื่อนะครับ ไม่ใช่น้ำเอามาหยดเล่น อันนี้คือเหงื่อ หลังจาก speed ไปสองร้อย เดี๋ยวอีกเซตหนึ่งเซตแรกสองร้อยอีกเซตสองร้อย
ฮะ ยังไม่พอเหรอคะ
เหงื่อครับ burn ครับ หลังจากออกกำลังกายแล้ว burn ต่อเก้าโลแล้วครับเหลืออีกกิโลเดียว เรียนมวยเสร็จ burn ต่อเลย โดดเชือกต่อ
Night flower.
What is he doing?
He is a knight. He is a flower boy and he is a gay in Game of Thrones.
Ah.
Ah! <laughs>